อย่าวัดคุณค่า แค่สิ่งที่คุณเห็นฉาบฉวย แต่จงวัดคุณค่าที่คุณได้รับ เหมือนกับเอดิสันทดลองเป็นหมื่นหมื่นครั้ง สิ่งที่เขาสามารถเป็นพ่อมดนักประดิษฐ์ระดับโลกเพราะอะไร เพราะทุกๆครั้งในความล้มเหลว เขาก็กำลังได้ฝึกจิตใจของเขาให้แข็งแกร่ง เพื่อที่จะให้เจอการค้นคว้าการทดลองที่ใช่ที่สามารถผลิตหลอดไฟได้ เขาวัดคุณค่าจากสิ่งที่เขาได้รับที่ไม่สามารถประเมินได้จากวัตถุหรือสิ่งของ หากณตอนนี้คุณกำลังลงมือทำไปสู่กระบวนการของคุณ แล้วคุณเคยเกิดความล้มเหลวเกิดขึ้น ให้คุณหัน